สวัสดีค่ะ เพจดังเมาท์ อั้มอธิชาติ นัทมีเรียเลิกกันไม่เกี่ยวเจนนี่ เปรยใครทำบ้านแตก เอาแล้ว เพจดังเมาท์ อั้มอธิชาติ นัทมีเรียเลิกกัน จังหวะนรกเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณเข้ามาสนิทพอดี เปรยใครทำบ้านแตก หลังนักร้องสาวนัทมีเรีย เบเนเดตตี้เปิดใจกับสื่อครั้งแรก หลังมีประเด็นว่าเลิกลากับสามีอั้มอธิชาติว่าได้ยุติความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากับอั้มอธิชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันพร้อมขออนุญาตไม่ตอบสาเหตุ ล่าสุด ติ๊กต็อก แม่เบียร์ป้าข้างบ้านเพจดังบันเทิงชื่อดังได้ออกมาเมาท์ว่าหลังจากที่อั้มและนัทเลิกลากันไปก็มีการจับตาถึงมือที่สามว่าเป็นใคร และเกิดการโยงไปหาเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณที่ได้เลิกลากับอดีตสามีมิก นนท์และนานาเพื่อนสนิทของเจนี่ก็ยังยืนยันว่าตอนนี้เพื่อนโสดเต็มขั้น และทำให้เจนี่ถูกโยงว่าความสนิทสนมกับอั้มอธิชาตินั้นอาจเป็นชนวนทำให้อั้มนัทต้องเลิกลากันไปในที่สุด อย่างไรก็ตามทางเพจบอกว่าเรื่องมือที่สามนั้นทางเพจก็ไม่อยากจะพูดเยอะ แต่คนที่ทำให้อั้มนัทมีปัญหากันตั้งแต่แรกนั้นไม่ใช่เจนี่แต่อย่างใดดังนั้น ขอให้ทุกคนหยุดพาดพิงเจนี่ได้แล้ว และเมื่อถามว่าถ้าไม่ใช่เจนี่แล้วเป็นใคร ทางเพจก็บอกว่าเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งที่สนิทกับอั้มมีการหยอกกันไปหยอกกันมา และเจนี่ดันไปสนิทกับอั้มในจังหวะนรกพอดี และยิ่งเจนี่และอั้มทำรายการด้วยกันเป็นสายบุญเหมือนกันมีปัญหาครอบครัวเหมือนกัน ก็ยิ่งสนิทกัน จนทำให้คนเข้าใจผิดว่าเจนนี่คือมือที่สามในความสัมพันธ์อั้มนัท ทางเพจก็คอนเฟิร์มเลยว่าไม่ใช่เจนี่แน่นอนที่ทำให้อั้มและนัทมีปัญหากัน เหมือนที่มดดำเคยพูดว่าเจนี่และอั้มไม่มีทางเป็นอื่นแน่นอน อย่างไรก็ตามสำหรับสาเหตุการเลิกลาที่แท้จริงไม่มีใครรู้ เพราะอั้มและนัทต่างคนต่างไม่พูดเพื่อนสนิทก็ยังไม่รู้เลย ดังนั้นอาจจะต้องหยุดเมาท์เรื่องนี้กันได้แล้วค่ะ ขอบคุณทีนิวค่ะ